เป็นอย่างพระจังหาโอกาสพาญาติโยมฟังธรรมะ เพราะพระพุทธเจ้า บ่ได้พาพระสงฆ์เฮ็ดหยังเลย บ่ได้พาสาวกเฮ็ดหยัง มีแต่เทศอย่างเดียว เรื่องสร้างวัดสร้างว่าเป็นเรื่องของญาติโยมมาสร้างถวาย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าต้องแสดงธรรมอย่างเดียว สาวกของพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอย่างเดียว เป็นอย่างจังแสดงธรรม เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าสามารถทำให้ชีวิตสัตว์ทั้งหมด พ้นจากความทุกข์พ้นจากความลำบาก คันบ่สับฟังธรรมานี่ความทุกข์มันเกิดขึ้น มันบ่มีวิธีแก้ไข เพราะว่าปัญญาเกิดจากการฟัง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเน้นหนักให้สาวกเพิ่นจาริกไปในทิศต่างๆเพื่อไป แสดงธรรม ว่าง่ายๆว่า ดึงโยมให้พ้นทุกข์ ก็พระพุทธเจ้าสิมาบวชเนี่ยขนาดพ่อแม่เพิ่นจมลูกเมียเพิ่นจมเพิ่นก็บ่หัวซ่า พ่อแม่ก็ว่า เป็นลูกกษัตริย์ไปหาขอท่านคนเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี ป๋าพ่อป๋าแม่ทิ่มป๋าลูกป๋าเมียทิ่ม พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ฟังคำนั้น เพิ่นมีแต่คิดอย่างเดียวว่า สัตว์โลกทั้งหมดทั้งพ่อเฮาแม่เฮาทั้งลูกเฮาเมียเฮาทั้ง มวลมนุษย์อยู่ในโลกนี้นำกันนี่ล้วนแต่มีความทุกข์เพราะฉะนั้นเฮ็ดจังใดจังสิเดินหาวิธีให้สัตว์โลกทั้งหมดนี่พ้นความทุกข์ ก็เพิ่นสิบวช เพราะฉะนั้นขณะนี้ท่านพระครูและคณะสงฆ์พยายามหาวิธีเอาทุกข์ออกจากจิตใจญาติโยม เพราะว่าทุกข์มันเป็นธรรมชาติที่สัตว์โลกบ่ต้องการ ถ้ามันเกิดขึ้นกับผู้ใดแล้วผู้นั้นเดือดร้อนเลย แต่มันมีวิธีแก้อยู่ กันผู้ใดแก้บ่เป็นก็ลำบาก เดือดร้อน สังเกตเบิ่ง คนเฮาอยู่น้ำบ้านเดียวกันก็ตามอยู่น้ำตำบลอำเภอจังหวัดประเทศเดียวกัน เดือดร้อนต่างกัน ทั้งๆที่ถือศาสนาพุทธคือกันเป็นอย่างจังเดือดร้อนต่างกันเพราะความเข้าใจในทางศาสนามากหน่อยบ่เท่ากัน พระมีหน้าที่ หนึ่ง พระโยมทำบุญ สองพระโยมทำวัดสวดมนต์ สามพระโยมฟังเทศน์ฟังธรรม สี่พระโยมเดินจงกรมนั่งสมาธิ วิธีทำฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ดีกว่าทำบุญ ดีกว่าทำวัดสวดมนต์ เพราะอยู่ในการฟังธรรมะครั้งพุทธกาล คนที่พ้นทุกข์ได้มีแต่ฟังธรรมะสำนั้น บ่แม่นพ้นย้อนพันบุญเด้ ก็บ่แม่นว่าทำบุญบ่ดีเด้ แต่ว่าเป็นพื้นฐานของ ข้างไปสวรรค์ในวันเถาะ ทำวัดสวดมนต์ก็ว่าว่าบ่แม่นว่าบ่ดีเด้ดีอยู่แต่หากเป็นระดับรองอยู่ แต่ว่าฟังเทศน์นี่เป็นระดับ สูงกว่า เพราะว่าฟังเทศน์ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลเด้ กุศลมันแปลว่าสลาด บุญมันแปลว่าเบิกบานล่าเริงแจ่มใส คันฟังธรรมะแล้วมันสลาดนำ บางคนนี่บ่ได้ทำบุญแต่ฟังเทศน์ ได้อานิสงส์หลายกว่าคนทำบุญ เพราะว่าฟังเทศน์มันเกิดปัญญา ปัญญามันแปลว่าสิ่งที่ทำให้พ้นทุกข์ คันปัญญาอยู่หม่องใดนี่ความทุกข์บ่อยู่ คันหม่องใดความทุกข์อยู่ปัญญาอยู่บ่หลาย มันจึงมีความทุกข์ บัดนี้เฮาก็เบิ่งนำเฮาเด้อ บ่ว่าโยมพ่อโยมแม่หรือว่าหนุ่มๆน้อยๆก็ตาม คันท่วมทุกข์อยู่นำเฮานี่แปลว่าปัญญาเฮาบ่หลาย คันปัญญาเฮาหลายนี่ความทุกข์บ่อยู่ ทุกข์หยังก็ตาม ทุกข์แบบไหนก็ตาม พระพุทธเจ้าเราพ้นทุกข์เพราะปัญญาเราหลาย เบิ่งตั้งแต่คนมาด่าพระเจ้าคนด่าเล่าเนี่ยเราหูจักเลยว่านี่หนทางมาแห่งความทุกข์ เราหูปั๊บแล้วเราสิบ่สนใจเลย เราสิปล่อยว่างเลยเสยเลย เราเรียกพ้นทุกข์ได้ แต่เฮาพ้นได้บ่ บัดได้แท้โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปีทุกขาเนี่ยแปลว่าแม้ความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ บัดได้แท้ทุกข์มันอยู่ในตัวเฮาพี่ สุขมันก็อยู่ในตัวเฮานี่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อยู่ในตัวเฮาทั้งหมดเลยหมดสู่คน พระพุทธเจ้าเพิ่นออกมาจากตัวเพิ่น น้ำโตเพิ่นก็มีน้ำโตเฮาก็มีคือกันซ้ำกันกับเพิ่นแต่ว่าปัญญาเฮาหักบ่หลายทอเพิ่นซื่อๆพอปัญญาเพิ่นสิหลายแต่เพิ่นฝึกสมาธิมา เพราะสมาธิมันเป็นที่มาของปัญญา เพิ่นได้จัดไว้ว่าถ้าผู้ใดมีศีลแล้ว บ่ฝึกสมาธินี่ปัญญาบ่มาเพิ่นเลยให้ได้ว่าศีลสมาธิปัญญา ว่าบ่เสียลองเอาน้ำขุ่นๆไปใส่ขวดแก้วไว้เด้อ ตื่นยามมื้อเช้ามาความขุ่นมันสิอยู่ข้างล่างความใสมันสิอยู่ข้างบน แล้วมันสิมองเห็นอย่างชัดเจน เพราะสมาธิจะเป็นที่มาของปัญญา สมาธินี่มาได้หลายทางเด้ บ่แม่นแต่เดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียวเด้ บางที่ก็มาจากการฟังคือกัน เพราะคำว่าสมาธิมันแปลว่าไม่หวั่นไหว พอฟังพระเทศเราผู้ใดปล่อยผู้ใดด่าผู้ใดเว้าเพื่อนบ่ดูถูกเหยียดหยาม เสยบ่หวั่นไหวเลยสมาธิมาแล้ว แต่หากบ่หันมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ พอไปเดินจงกรมนั่งสมาธิเบิ่งที่ละพระพุทธเจ้าไปเฮ็ดอยู่ต้นไม้ต้นไหลเหลือแต่กระดูก เอาพระชิวหาดันพระตาลุ ลิ้นดันเพดาน จนพระเสโทไหลออกทางพระกัจฉะ เฮียไหลสีแหล่สะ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 เลย ถ้าบ่ตรัสรู้บ่ลูกหนีเด็ดขาด ก่อนเราสิบวชป๋าพ่อป๋าแม่ป๋าลูกบ่เมียเราเห็นว่าพ่อแม่เราบ่พ้นทุกข์ เราว่ามันมีทางพ้นทุกข์ เรามาบวชเพื่อสิดึงพ่อแม่ออกจากทุกข์ เบิ่งแต่คนเฮาเอาลูกมาบวชไปหยัง ก็สิเอาลูกมาบวชเพื่อว่าสิให้ดึงพ่อแม่ออกจากทุกข์ แต่บางคนพอดึงพ่อแม่ลงลงทุกข์กับมันมีบัดนี่ บวชแล้วว่ามากินยาบ้าตรวจพ่อเงี้ยวสีม่วงเขาจับไปพร้อม แห่งดึงลงต่ำกว่าเก่าบาดนี่ บวชน่ะมันบวชได้หลายแนวอยู่เด้ บวชส่วนมากก็เอาพ่อแม่พ้นทุกข์ เขาเลื่อนว่าบวชดึงจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ ฟังอยู่บ่เรื่องเหงานอน เก้าอี้ทั้งลางยังเหงานอนเด้อ ขันเหงานอนก็ให้ล่มมาทั้งหน้า เอาคมมือคมไว้อย่าไปทั้งหลัง ซึ่งศาลาเนี่ยบ่อันตรายปานใดดอก เหงานอนไปทั้งหลังกับบ่พ่อ เลยไปโรงพยาบาลดอก ถ้าผู้ใดเบิ่งปัจจุบัน ผู้นั้น อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า เบิ่งปัจจุบันจังได เรื่องอดีตสร้างมัน เรื่องอนาคตสร้างมัน ว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันปลอดภัยเดี๋ยวอดีตดีเองเดี๋ยวอนาคตดีเอง ปัจจุบันจังไดขณะนี้เศร้าหมองหรือผ่องใส จำไว้เท่านี้ อยู่บ้านก็ตามอยู่วัดก็ตามใส่บาตรก็ตามบ่ใส่บาตรก็ตามห่มเหลืองห่มขาวห่มหยังหยังบ่ห่มหยังก็ตามเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ตาม เบิ่งแต่เพียงว่าขณะนี้เศร้าหมองหรือผ่องใส คันเศร้าหมองแม่นเลยท่านนรกมาแล้ว เพราะว่านรกมันแปลว่าแดนที่ไม่มีความสุข สวรรค์มันแปลว่าแดนที่ไม่มีความทุกข์ บัดได้แท้คนที่ไปจากไปเกิดสวรรค์ไปจากความเบิกบาน ไปจากความผ่องใส เบิ่งแต่เพิ่นพาญาติโยมใส่บาตรเพียง ใส่บาตรผ่องใสบ่ สาธุมื้อนี้ผู้ข้าสิใส่บาตรก็นอ พระบ่ทันฮอดเด้อพุ่นยางอยู่ไกลพุ่นน่ะสาธุมื้อนี้ผู้ข้าสิใส่บาตรก็นอ งาบตายตอนนั้นไปสวรรค์อาลาดได้ไหม ขนาดว่าท่านใส่ได้นี่จิตใจมันเบิกบาน แต่ว่ามันบ่มีหรอกผู้ใดสิไปปล่อยผ้า ยากตายเราจะใส่บาตรเนาะหาลงท้องลงใส่มันจะบ่มีหรอก มีแต่สาธุ เมื่อนี้ผู้ข้าสิใส่บาตรลางเที่ยก็เอิ้นผัวมาใส่น้ำตามาใส่บาตรน้ำกันแล้ว ผัวก็ได้ขึ้นสวรรค์คือกันเด้อนั่น เอิ้นหลานมาลาลามาลายายพาใส่บาตรเร็วเร็วเร็วมาคนหูเร็ว บอกบอกบอกใส่บ่เบียนมาโลดมาโลดเดี๋ยวเจ้าจะบอก ดึงหลานขึ้นสวรรค์พร้อมเด้อนั่นน่ะ บ่หาแต่อยู่วัดเด้อขึ้นสวรรค์นี่ ทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลาน อย่าทำชั่วช้าสามารถลูกหลานสิเดือดร้อนที่หลัง ผู้ใดไปหาเล่นไพ่เล่นกันพนองพนันไปหากินเหล้ากินเบียร์เป็นตัวอย่างลูกหลานไปในทางต่ำ แม่ไปเล่นไพ่เจ้าน้อยพ่อก็จะบอกว่าลาลาไปเอิ้นแม่มากินข้าว แม่แม่ไปกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวตานี่ก่อน แม่ให้ลงน้ำจังตาเนี่ยเพียง หลานมันปันลงถือปันลงตาเดียวมันถือซ้ำเมื่อรุ่นมันไปก่อนแม่บาดนี่ จะเกินว่าปูทื่นขึ้นหญ้าทื่นลงดึงลูกหลานไปในทางนรก ลาไปเอิ้นพ่อมากินข้าว สะดายตายแต่เราอยู่หันบอก ตาตาไปกินข้าวแม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวก้งนี่ก่อนก้งนี่ก่อน เอาไม่ยังหรอก นักเรียนนักเรียนผู้ใดอยากฟังนิทานผียกมือขึ้น ผู้ใดอยากฟังนิทานผีโอ้ผีอย่างไรเลย มันมาม่นมันมาม่นเน้นไป ไปสวดมนต์ อ่า ขอฝากในเด้อ อ่าผู้ที่ได้ยินเสียงนี่เสียงนี่ดังใกล้ๆพุ่นน้ำรอเดินวัดดังไปหมดเลยพุ่นน่ะอาตมานอนอยู่พุ่นยังได้ยินใกล้ๆพุ่นน่ะขนาดหูหนวกเด้นี่ หูหนวกเนี่ยก็โอ้ยเมื่อเรื่องรถเกียดต่ำวะ มาทั้งหลังกับบ่บีบแก่ มาใกล้ๆยว่าเสดิร์ดวะนี่ไหม เมื่อเรื่องผันหมาฝรั่งมาทั้งคนมาใกล้ๆโอ้บาดเดียวเสดิร์ดเหยียบตายวะ หมาฝรั่งกับเสียงไงอุบาท ฟังไว้เด้อ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าความชั่ว ภาษาศาสนาเอิ้นว่าบาปหรือนรก แปลว่าความขุ่นมัวเศร้าหมองในจิตใจเฮา เอิ้นต่างกันซื่อๆบัดได้แท้ อาสมโบราณว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ เบิ่งตั้งแต่พาเพิ่นพาญาติโยมทำบุญหาโอกาสบ่บ่ทำบ่ได้ คนเนี่ยมันเกิดมามันทำได้สองอย่างเท่านั้นไผคือกัน บ่ทำหยังบ่มี คันบ่ทำดีมันก็ทำชั่วเท่านั้น มันอยู่ซื่อๆบ่ได้เพราะฉะนั้นพระต้องหาโอกาสพาโยมสร้างคุณงามความดีแล้วมันสิป้องกันบ่อยากทำความชั่วบาดนี้ ผู้ใดทำความดีหลายๆเนี่ยบ่อยากทำดอกความชั่ว พระพุทธเจ้าว่าคนดีนี่ทำดีง่ายง่ายทำชั่วยาก ขันพระพาทำบุญอย่าจมเด้อ ไปเฮ็ดโลด เพิ่นพาไปเฮ็ดหยังพาไปสวดมนต์ก็ไป พาไปใส่บาตรก็ไป เฮ็ดเลย บ่ใส่ก็ไปบ่มีเงินมีทองก็ไปสวดมนต์นำเพิ่นซื้อก็ได้ สวดมนต์มีสามลักษณะ หนึ่ง สวดได้ สองจำได้ ตลอด สาม แท่งตลอดหมดเลยหมายถึงว่าเข้าใจเนื้อหาหมดเลย แต่ส่วนมากจำได้กับสวดได้ เพราะว่าพวกอินเดียเขาแท่งตลอดหมดเลย มันเป็นภาษาเขาสวดแล้วเขาแปลได้พร้อม แต่เฮาสวดได้อยู่ส่วนมากแต่ว่าหากแปลบ่ได้เลยบ่เข้าใจเอาไปมาสวดแผ่เมตตาอยู่กระดากันบ่ฮู้จักว่าเมตตาแปลว่าอีหยังบ่หรือ เอาเวลาอาพยาอาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุ โอ้ยว่าดีคืออย่างนี้ ผู้เฒ่าก็เอาเวลาเอาพยาอาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุ เอาไปมากเอาเวลาแปลว่าจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเด้ หอนย่ำที่นอนบ่ได้นอนแล้ว ซุ่มนี่เมากาแฟคุยกันเบิดคืน ซุ่มไปใส่ส่วนขาวจำศีล เอาเด้อโยมฟังในเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อ ผู้ที่มาร่วมบุญกฐินมื้อนี้กฐินสามัคคี บางคนนี่สังเกตบางเด้อบุญ เพิ่นแห่กฐินยามน่ะโอ้ยผู้ข้าก็อยากไปแห่กฐินน้ำเพิ่นเด้แต่ว่าคันสิป๋าไปก็ยันไฟไหม้หม้อเขา สาธุผู้ข้าก็อยากไปแห่กฐินน้ำเพิ่นอยู่ลางเที่ยก็เอาสาดมาปูหนทางลางเที่ยก็ตักน้ำมาไม่เพิ่นกินน้ำทาง ตายตอนนั้นขึ้นสวรรค์คือกันเนี่ยนั่นบ่ได้ไปแห่ แต่ระวังพวกไปแห่นี่ อยู่สวรรค์ระวังสวรรค์สั้นนี่มันอยู่ต่ำๆได้ตกได้ไงได้นี่ แห่ไปแห่มาเหยียบตีนกันไว้ก็ฟาดปากกันตอนแล้วบาดนี่ วันนี้เอาไปมาไล่กันไปวิวลงพักคุมบาดนี่ มาลูกเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเฮ้ยเอาแล้วแล้วไปแล้วลูกไปล่ะลูกผู้ใหญ่บ้าน โอ้ลูกผู้ใหญ่บ้านมันตีหมูก่อนหมูเลย อันหนึ่งมันเป็นคนพิการ ย่างเขาตีกันน่ะมันเป็นคนแบบนี้ไหมย่างเอียงเอียงใช่ไหม มันแลนเขาผัดว่ามันเห็นใส่เขาเขาเป็นแห่งน้ำตีบาดนี่อย่างมันต้องคนแบบนั้นไหมคนเอียงไหม อ่าองค์ที่สองมาหรือยังบุกเวลาเหลือหน่อยแล้วนี่เหลืออยู่สิบนาทีหนึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้านาทีหนึ่งนี่ ฟังนักเรียนนักเรียนเดี๋ยวเป่านิทานผีให้ฟัง นักเรียนห้าคน บ่แม่นกลุ่มนี้ กลุ่มผู้น่ะ นักเรียนห้าคน มันพากันไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำผู้น้ำเขา บัดเนี่ยมันไปเห็น พังพรคุณอยากบอกพังพร หนู คุณอยากบอก หนูมันแล่นเขาหู้ มันเลยว่าเขาบ่มีแนวกล อัดหู้ไว้เอาไม้มาตอกอัดเลย มันมือรุ่นเขายังเอาเสียมเอาบักจอบมานำมาโกนเอา มันตอกไว้แน่นๆแล้วบัดมันออกบ่ได้ที่บัดนี่ มันก็พากันมาบ้านยามแลงบ้านมันพากันไปเลี้ยงควายทั้งคืนพุ่นบ้านนี่มันลืม ห้าหกมือมันจังมามันจังถามกันว่าเอ้าเขาอัดหูหนูไว้บ่แม่มันตายดอกบ่ปันนี่ ไปไปเขาไปเลี้ยงทั้งนั้นเอางัวควายไปเลี้ยงทั้งนั้นแล้ววันนี้เอาเสียมไปนำไปโกนเอาไปก็ไปต่อยไม้น่ะออกมา พอต่อยไม้นั่นหนูมันบ่ได้กินเหงื่อหกเจ็ดมือ มันคานออกมาบ่ ไปบ่ได้เลยบ่แลนเลยคานก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กออกมา ไอ้หัวหน้าว่าอย่าเห็นมันเถอะสงสารมันมันบ่ได้กินน้ำกินหยังมันมันไปบ่ได้จะมันมันคานออกมามันแลนบ่เป็นแล้ว มันบ่ได้กินน้ำเด็กน้อยห้าคนนี่ พอใหญ่ขึ้นมาแน่บ่แม่นห้าคนนี้ พอใหญ่ขึ้นมาแน่บาดนี่ พากันไปบวชเณรบาดนี่ ไปบวชเณรเราพากันไปนั่งสมาธิทั้งธรรม ไปสั่งสมาธิในธรรม บัดนี้เมื่อฝนตกฝนตกบาดนี่ก้อนขี้หินทั้งผู้มันพัง พังกรุกรุกลงมาใหญ่มาอัดปากถ้ำตึบ บัดนี้เณรน้อยห้าคนนี่ออกบ่ได้เลยบัดห้องเลยซอยเน่ ซอยเน่ซอยเน่ ซอยเน่หยังเสียงอยู่ในถ้ำมันดังอยู่ในถ้ำบุระมันออกมาหน่อยๆหูมันซ่อนมองไหนมันทำก็จอด เอาไปมา ได้หกเจ็ดมือคือกัน หกเจ็ดมือคนมาหาหน่อไม้ ซอยเน่ซอยเน่เอาเป็นเสียงหยังคือเสียงผีแท้บ่เป็นผีนี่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  เป็นหยังหลักคือพากันไปอยู่ในหัน หินมันพังอัดปากถ้ำ เขาก็ซอยกันไปงัดขี้หินออกเน้นน่ะส่วนมันค้านออกมาคือกันกับหนู บ่ได้เข้าน้ำบ่ได้กินเจ็ดมือก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กออกมา บ้านนี้ พอออกพรรษาจังซี่ล่ะนี่ มันก็เลยคิดว่าเฮาไปพากันไปเดินจงกรมนั่งสมาธิเทิงหลังภูบ่เว้ย ไปก็ไป พากันไปนั่งสมาธิเทิงหลังภู บ้านนี่ เทิงภูมันมีผี อันเคยได้ยินบอกว่าผีมาจ้างหนัง ไปสายคำชะโนด เคยได้ยินบอก ไปอยู่อุดรคำชะโนด สีมันผีมาจ้างหนังไปสายสายแล้วออกมาบ่ได้มันมันอยู่กลางเกาะผู้หลัง รถหนังจังไหนยังเข้าไปได้บุนี่ บ้านนี้ พากันไปนั่งถึงมือผู้บ้านนี้ผีมันมานิมนต์ พี่เน้น ไปสวดมนต์บ้านพวกผมเนี่ยเอาบ้านมึงเจ้าอยู่ไส นี่อยู่ป่าทางนี่อยู่ทางไงอันนี้ โอ้ยไปบ่ถึงดอกบ่จักทางไปเดี๋ยวพวกผมสิมารับดอกมันว่า เออกระสันหอดย่ามมารับเด้อเออแต่ว่าสัญญากันเด้อเป็นหยังอย่าสวดกรณีเด็ดขาด คันผู้ใดทองบ่ได้ไปทองไว้เด้อคาถากันผี หวังช่างไทยมันว่า เมตตัญญาสัพพโลกตมิงมานอสัมภาวะเยอปริมาณังอุด เป็นตะผียานคือหยังเด้ มานี่มันบอกว่าอย่าสวดกรณีเด้อเออเน้นก็รับคำมัน ไปนะบ้านมันมิแต่ปูกาบไม้มุ้งใบไม้ มันพากันไปสวดมนต์พวกเน้นน่ะห้าองค์นั่น พอสวดมนต์ไปองค์หัวหน้าหมู่มันลืมข้าวบาดนี่ มันบอกว่าอย่าสวดกรณีเด้อ องค์หัวหน้าหมู่ก็สวดไปอ่าพุทธังจรนังกัสสามิธัมมังจรนังกัสสามิสังฆังจรนังกัสสามิมานี่ ลืมข้าวไปสวดกรณีบาดนี่กรณียมันทากุศเลนยันทังท่านทังปะทังอภิสเมจัสสะโกโสโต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  มื่นตาขึ้นมันบ่แม่นเฮียนคนบานเป็นปลายย่างคุณบานนี่ ผีซุ่มนั่นบ่เห็นแล้วมันหนีไปเถิงมู่นี่มันย่าน คันผู้ใดย่านผีมาทองไว้ทองกรณี มันกันผีได้ คันสวดคันผู้ใดฝันหลายๆตื่นขึ้นมาสวดนี่ยังบ่ได้ก็ตามสวดอิติปิโสก็ได้ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาฝันเฮาฝันเห็นผีแม่นบ่เฮาฝันเห็นผีแล้วเฮาย่านแม่นบ่ ตื่นขึ้นมาสวดเลย ว่ายังบ่ได้แต่ว่านะโมซื่อๆก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะยกก็ได้ ไปมามันย่านมันหนีเองดอก ลองเบิ่งเด้อกันผู้ใดย่านผีบ้านนี้ พอหูเมียเกิดมาผีหนีหมดบ้านนี่มันบ่แม่นเฮียงพ้นปลายย่างพุ่นน่ะงาไม้มันเป็นคบเกิงค่าคบเพิงไม้ แต่ว่างามันร่วมกันอยู่หั่น เน้นก็พากันนางสวดสุทั้งปลายย่างบาดผีหนีหมดบาดนี่มันบ่แม่นเฮียงคน เน้นหนึ่งผันใหญ่กว่าหมู่จีวรน่ะผืนยาวกว่าหมู่ เน้นนี่ผันเลยสลาด เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิลงได้ เอาผ้าจีวรนี่เกี่ยวกงย่างแล้วก็สิกลงไปสิกลงไปสิกลงไป แม่นแล้วเน้นใหญ่กว่าหมู่ผ้าจีวรใหญ่กว่าหมู่ บัดนี้ เน้นเน้นใหญ่ก็ซิกลงมาซิกลงมาเน้นน้อยมันก็ซิกคือกันเน้นน้อยผัดผายจีวรน้อยๆสั้นๆบัดนี้มาฮอดกลางต้นไม้จีวรมันเข่งบัดนี้ เอาไปมาข้าจะลอยจะแลอยู่บนเบิดทั้งสี่องค์ลงมาได้องค์เดียว องค์ที่บอกว่าอย่าอย่าฆ่ามันเถอะ อย่าฆ่าหนูเถอะ มันบ่ได้กินข้าวกินน้ำจะไปจังมือแล้ว องค์นั้นรอดได้ จำได้อยู่บอก ฟังอีกอยู่บอกในท่านผี ใครจะฟังยกมือขึ้น <laughs> ฟังนิทานอภินิหารนะดีแบบเน้นน้อยศักดิ์สิทธิ์ขนาดเลย เน้นน้อย พระที่ทั้งหลายจะออกพรรษาแล้วจะพากันไป อ่าหาเดินธุดงค์น้ำผู้น้ำเขา ไปล่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าล่าภาษาลีบุตรเด้อภาษาลีบุตรบอกว่าเอาเน้นน้อยไปน้ำเด้อ เอาไปหยังโจรมันไหลก็ดอกเทิงผู้เทิงผาน่ะนะ ถ้าโจรไล่เน้นน้อยก็ตายท่อนตัวเอาไปโลดเน้นน้อยผู้นี้เราเป็นพระอรหันต์แล้วเรานั่งสมาธิเก่ง ขนาดพวกโจรฟันนี่เสย บัดนี้ เอาเน้นน้อยไปน้ำพอไปหอดกลางภูเขา ไปภาคยุหันพวกโจรมันมาบานนี่มันบอกว่า พระองค์ใดสิสละชีวิต บอกมาเลย เพราะพวกข้าพเจ้าพวกมหาโจร บนบานบวงสรวงผีผู้ไว้ว่าขันป้นสนะสิขาคนเมาสังเวยเขาเอินสังเวยตัดข้อเราไปบูชาบูชายันเขาเอินตัดข้อเราไปบูชาผีผู้ เพราะว่ามันบนบานบวงสรวงไว้ถ้ามันป้นสนะมันจะขาคนมาให้เลี้ยงผีผู้ คือยังเขาเอาเป็ดเอาไก่เอาหมูไปไปเลี้ยงผีนะ บัดนี้ มันบนบานบวงสรวงไว้ องค์นั่นก็ว่าผมสิสลายชีวิตแทนหมูดอกองค์นี้ก็ว่าผมสิแทนหมูดอกเน้นน้อยเลยว่าอาจารย์ครับ ผมสิสละเองดอกโอ้เน้นน้อยคือคุยแต่ว่า เอาผมสิสละเองดอกมหาโจรมาอย่าเว่ากันยากเด้อกันเว่ายากคาที่เหมือนเดียวผ้านี่ เน้นน้อยสละ เน้นน้อยแล้วบอกว่าท่านมหาโจรขอเวลาจักสามนาที ไปนั่งสมาธิ เน้นน้อย โจรมันกับยางอ้อม มันสิขาคนเนี่ยมันต้องยางอ้อมซะก่อนเนี่ยไอ้คนเผลอซะก่อนมันยังสิตัดข้อเลย เน้นน้อยก็นั่งสมาธิเฉย พุทโธ พุทโธ ในใจแก โอ้โธ่ในใจแกจนมันเรียกว่าความเลยยังเน้น เอาเลย ชักดาบออกมายางหอบเลยสามหอบฟันลงไปดาบโง่ลงโค้ง เพราะว่าเนี่ยน้อยแกเป็นอรหันต์แล้วแกมีฤทธิ์ ห่วยมาสร้างวาเทบานนี่เอาดาบมาไงเนี่ยนะ เอาดาบอันใหม่มาบาดท่องเหลืองบักไงเลยซักออกมาช่วงจังช่วงจัง เนี่ยน้อยก็เซยบ่มีย่านหยังเลย ยางอ้อม พร้อมหรือยังเน้นเอาเลย ตักเข้าข้อเน้นนี่ขาดคอรอเลยดาบ ดาบขาดเครื่องเลยบาดนี้โจรเลยโจรเลยไปกราบเน้น โอ้ยพี่เน้นอันพวกผมขอบวชน้ำเน้นไปอย่าง บ่ต้องบวชน้ำ เล่าดอกตามเราไป เน้นน้อยเอาโจรพาไปหาพระพุทธเจ้าบวชเบิดเลย ขนาดเน้นน้อยสามารถเอาโจรบวชได้เบิด แต่กี้โจรมันหาปล้นหาขาเด้เพราะว่าเห็นเน้นน้อยไม่รีบ มันเล่นมามาบวชน้ำเน้นพอเน้นน้อยเอามาหาพระพุทธเจ้ามาบวชพระพุทธเจ้าบวชให้ เอา สำนั่นละเนาะเวลาเบิดเราเดี๋ยว